สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็จะมีตัวรถกระบะแคปเพลาลอยอีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่าการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 J PLUS เป็นตัว Z Edition Smart Cab เพลาลอยรถปี 2020 นะฮะคันนี้เนี่ยทำจากร้านที่ค่อนข้างจะมีชื่อค่อนข้างจะในระดับหนึ่งเลยนะครับนั่นคือช่างนบเพลาลอยนะฮะของใหญ่นะครับถ้าเกิดใครที่เป็นสาวกเพลาลอยหรือว่าดูในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆน่าจะได้ยินชื่อนี้กันดีเดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของตัวตรงนั้นกันอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูด้านหน้ากันก่อน ตัวรถเนี่ยเป็นปี 2020.20 แท้เลยนะฮะรถปีใหม่นะครับสีขาวเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วหรือว่ารับรถไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างที่ผมบอกมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับตัว Z นี่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะฮะหน้าหล่อโป่งใหญ่ 11 ยังไม่ล้นเลยนะครับส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าล็อกโคนะครับแต่ว่าตัวคิ้วเนี่ยคือเขาจะให้เป็นตัวสีดำเงาและนะครับแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้เดิมแล้วก็ตัดหมอกนะฮะมีมาให้พร้อมอันนี้คือในส่วนของตัวจุดเด่นนะครับเพราะว่า Z Edition เป็นตัวเตี้ยรุ่นเดียวที่ให้เป็นตัวหน้าล็อกโคหรือว่าตัวหน้า A4 มาให้เดิมๆจากโรงงานนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่อง 2.4 เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัว 2GD นะครับ 2,393 cc จะรีดกำลังได้สูงสุดจะอยู่ที่ 150 แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 313 นิวตันเมตร ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นตัวโฉม minor change แบบนี้แล้ว จะเพิ่มในเรื่องของตัวอัตราทดเพิ่มมาอีก 1 เกียร์ ก็เท่ากับว่าเป็น 5 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง VN Turbo นะครับ ตัวเครื่องเดิมนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆ เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดตัวหัวนงหัวน็อต แล้วก็ตัวฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปร่งทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเพสติ๊กเกอร์มอกอสวยมากนะครับ มันเป็นตัวรถปีใหม่ด้วย คราวนี้นะว่ามาอยู่กับในตัวของ Z Edition ที่เป็นเพลาลอยแล้วอีก การใช้งานคือมันน้อย แล้วก็ราคาย่อมเยานะครับ คิดกันง่ายๆเลยครับ แคปเพลาลอย สิ่งที่มันตามมาคืออะไร ความอเนกประสงค์ในการใช้งาน ใช้ในครอบครัวได้ ใช้วิ่งงานได้ ยิ่งถ้าเกิดใครที่เป็นสายยาวเนี่ย หรือว่าวิ่งต้องข้ามจังหวัดบ่อยๆเนี่ย อันแนะนำเลย เราไม่ต้องทิ้งลูกทิ้งเมียไว้อยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นเอาไปกับเราด้วยได้นะฮะ เราส่งของสดแล้ว เราขึ้นของเสร็จแล้ว เราอยากแวะกินข้าวสักนิดนึง เราอยากแวะปั๊มพักผ่อนสักนิดนึง ไม่ต้องเป็นกังวล ไม่ต้องเป็นห่วง ลูกเมียก็อยู่กับเรานะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับ อย่างที่แอมบอกนะฮะในส่วนตัวด้านข้างเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว Z เขาก็จะมีตัวโป่งซุ้มล้อให้มาจากโรงงานเลย ก็เข้ากับว่ามันเป็นรถตัวสูงที่โหลดเตี้ยนะฮะถ้าเกิดเราพูดกันแบบศัพท์ง่ายๆเลยนะครับคุณลูกค้าจะเข้าใจแบบนี้กันเยอะนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเราใส่เป็นตัว CE 28 ก้านยกนะฮะแล้วก็รัดด้วยยางปี 2020 นะครับตัวยางซีรีส์นี้สวยมากเพราะจะ match กับตัวแม็กพอดีเลยนะฮะเดี๋ยวยังไงเราจะลองไปดูให้นะครับเผื่อว่าถ้าเกิดเราสามารถหาดิวกับลายนี้ได้ เดี๋ยวเราจะใส่กับรถคันอื่นด้วยนะฮะอันนี้คือเอามาเปิดหัวก่อน ถ้าเกิดคุณลูกค้าชอบหรือว่าถูกใจกันเยอะ ลายนี้ไม่ใช่เรื่องยาก อันนี้คือเรื่องจิ๊บจอยคุยกันได้นะครับ แล้วก็ส่วนของด้านข้างเนี่ยก่อนออกจากร้านนะครับ เราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะฮะแล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับแล้วก็ส่งตัวไฟเลี้ยวนี่ก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะจะมีการตัดด้วยตัวโครเมียมนะครับกันสาดมีให้ครบนะฮะเป็นตัว Smart Cab นะครับ cab ก็สามารถเปิดได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่อันเรียนให้กับคุณลูกค้าทราบไปในช่วงตัวด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดคำว่าใช้งานในครอบครัวได้ อันนี้ถือว่าดี คุณจะหาเงินด้วย คุณจะใช้งานในครอบครัวด้วย ไปนู่นไปนี่นิดนึง แต่ถ้าเกิดเข้าห้างเนี่ยน่าจะไม่ได้ เพราะว่าความสูงมันเยอะ อันเคยอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะเอาเพลาลอยไปส่งนี่แหละ แต่ว่าไปส่งที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ ยืนเอ๋อเลยเข้าห้างไม่ได้ ต้องติดอยู่หน้าห้าง เพราะมันขึ้นห้างไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบจอดข้างนอกอะไรเงี้ยซื้อนู่นซื้อนี่กินหรือว่าจอดข้างนอกแล้วก็เข้าห้างอีกทีเนี่ยตรงนี้ก็สบายๆอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วว่าเขาก็จะเน้นในเรื่องตัวการใช้งานกันเป็นสัดส่วนมากนะครับ แล้วก็ส่งตัวคอกนะฮะนี้ก็จะเป็นแซมเลดใหม่เลยนะฮะหัวเลดเกือบทั้งหมดนะครับ หัวเลดเกือบทั้งหมดเลยนะฮะเชื่อมสวยงานออกดีนะครับ สภาพแบบใหม่ ๆเลยนะครับ เอานี้นะครับส่วนตัวด้านท้ายนะฮะล้อหลังเนี่ยจะเป็นกระทะผ่านะครับอันนี้ไม่มียี่ห้อบอกนะครับอันไม่แน่ใจว่าเป็นกระทะผ่าของใครก็จะเป็นตัวขอบ15นะครับแล้วก็รัดด้วยยางมิชลิน XCD ปี 2020 นะฮะหัวดุมใหญ่นะฮะหัวดุมยาวน็อตล้อใหญ่นะครับน่าจะเป็นของช่างนบแหละนะฮะเพราะว่าดูแบบคร่าวๆแล้วเพราะถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบกับตัวคันอื่นเนี่ยมันไม่มีคันไหนเป็นแบบนี้ไอ้เพลา L เนี่ยเราเข้าใจกันได้ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดหัวน็อตเนี่ยหรือว่าตัวน็อตมันยาวขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นของช่างนบแหละนะฮะอันนี้ถือว่าสวยมากนะครับแต่มันไม่ได้สวยแค่ตรงนี้ครับช่วงล่างอีกระดับหนึ่งเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับในส่วนตัวด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะฮะไฟเบรกโดยสารก็จะเป็นแบบ LED มือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นสีดำด้านนะครับตัวล็อกฝาท้ายนะฮะที่ใส่คงใส่ข้องอะไรนี้ทุกอย่างครบหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของ ช่วงล่างนะฮะก็จะเป็นตัวโช้คไขว้นะฮะฝั่งละ2ตัวแหนบเนี่ยประมาณ14มิลครับ12มิลแหนบประมาณ12มิลแหนบชุดเดิมเนี่ยมี4แผ่น นะฮะแล้วก็แหนบชุดล่าง1 2 3 4 5 6 7 8แหนบชุดล่าง12มิลฝั่งละ8แผ่นนะครับสกี ไม่มีนะฮะตรงเตงสาแหลกทุกอย่างครบหมดดามบนดามล่างแล้วเรียบร้อย สวยมากนะฮะเพราะนั้นคันนี้ใครได้ไปเนี่ยรับรองเลยว่าคุ้มถูกใจแน่นอนอยู่แล้วไม่เป็นไรครับมาดูตัวรถก่อนได้ถูกใจไม่ถูกใจไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอันแนะนำเลยว่าถ้าเกิดต้องการเป็นตัวแคปแล้วมันเป็นตัวรถปีใหม่ด้วยได้หน้าหล่อด้วยคุณลูกค้าอยากแต่งหรือว่าปั้นต่อสักนิดนึงตรงนี้ถือว่าจบแล้วอย่าลืมนะฮะว่ามันเป็นตัว Smart Cab ของ Z Edition เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวรุ่นยอดฮิตเลยยิ่งรุ่นแต่งสวยด้วยและก็พ่วงขึ้นมาก็คือมันสามารถใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้อันนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวแคปแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพลาลอยก็จริงครับแต่มันไม่ได้จำกัดแล้วว่าต้องเป็นคอกอย่างเดียวถูกต้องไหมฮะอันนี้คือเราคิดแบบง่ายๆเลยใส่ตู้ก็ได้วิ่งเคอรี่ก็ได้หรือว่าวิ่งพวกแบบซับอื่นๆก็ได้ตรงนี้คือมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ เรามาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะฮะสำหรับตัวโฉมนี้ก็จะเหมือนกับ Revo รุ่นอื่นๆทั่วไปนะครับก็จะมีเป็นตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยด้วยกันถึง3จุดนะครับและก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag สามารถปิดหรือว่าเปิดการทำงานได้ส่วนสำหรับเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น CD วิดีโอ MP3 นะครับสามารถเชื่อมต่อหรือว่า Connect กับบลูทูธได้แล้วก็จะมีที่เสียบ AUX นะครับแล้วก็มีที่เสียบ USB ส่วนสำหรับตัว Air เนี่ยเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว Z นี่คือมันจะมีตัวรุ่นย่อยด้วยนะฮะมันเริ่มจากเป็นตัว J Plus แล้วก็ไป E แล้วก็ไป E Auto นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้า มีตัว central lock ให้ แล้วก็จะ auto เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียว พับกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนกับตัวเกียร์ครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 speed นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีเป็นตัวรุ่นย่อยด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นตัว J Plus แบบนี้เนี่ยเขาจะยังไม่ใส่เป็นตัว Eco Mode กับ Power Mode มาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไปในเรื่องตัวด้านหน้า ด้วยในเรื่องของรถในต้นทุนต่ำไม่มี Eco Mode ไม่มี Power Mode ไปเพิ่มตัวหน้าล็อกโคไปเพิ่มตัวโป่งซุ้มล้อ นี่คือสิ่งที่เขาทดแทนกันมา ลองสังเกตดูนะฮะหลาย ๆ รุ่นถ้าเกิดเป็นตัวรองท็อปถ้าเกิดเป็นตัวท็อปสิ่งไหนขาดหายไปสิ่งไหนที่มันเพิ่มเติมเข้ามา เราลองสังเกตดูกันได้อยู่แล้วของพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลองดูรถตัวเองแบบเล่น ๆ ได้ อันนี้คือแบบแนวคิดคร่าวๆนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายขาวนะครับ สวยๆเลยนะฮะสภาพใหม่ๆเลยแล้วก็ตัวแคปนั่งหลังนะครับ สามารถโดยสารได้ แล้วก็วางสิ่งของได้นะครับ ภายในกว้างครับรถอเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งที่มันสามารถเลี้ยงดูเราได้ สร้างรายได้ให้กับเราได้ และเราก็ไปกับมันด้วยได้ทุกที่เช่นเดียวกัน และก็ครอบครัวของเราด้วย อันนี้ถือว่าสำคัญนะครับ ถึงถ้าเกิดเราไม่นึกถึงในเชิงของครอบครัวเนี่ย เราก็มีเด็กติดรถไปด้วย นั่งได้สบายพอแล้วที่เราอยากจะทำเวลาหน่อยในการลงของในการขึ้นของในการขนของออกไปนู่นออกไปนี่อะไรแบบนี้ คือมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ มี 2 หัวดีกว่าหัวเดียวอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าลองคิดดูนะว่าเฮ้ยหัวเดียวเราไหวอยู่แล้วแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับเผื่อสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยคุณลูกค้าออกตัว Z Edition นี้ไปแล้ว พี่อีกท่านหนึ่งลองดูนะว่าเฮ้ยแคปเนี่ยแม่งใส่ตู้ได้เว้ยเราไปวิ่งกับเคอรี่เราไปวิ่งกับพวกแฟกเอ็กซ์เพรสอะไรพวกนี้มันก็ไม่เสียหายถูกต้องไหมครับ บางที่ก็มีอยู่แล้วในนามของตัวซับรถเดี๋ยวนี้เนี่ยในเชิงของโลจิสติกเนี่ยมันต้องมีการใช้งานเยอะยิ่งในช่วงยุคโควิดแบบนี้แล้วด้วย คนต้องมีการซื้อสั่งของออนไลน์ ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีการเดินทางออกจากบ้านกันแล้วครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าสำคัญ รถพวกนี้มันจะมีใบอนุญาตขับขี่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เดี๋ยวไงเดี๋ยวคอยดูนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเบื้องต้นเรามีตัวรถแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้มาใช้บริการ ถือว่าคุ้มในราคาเดียว และก็ตัวรถกลับมันเต็มแล้ว เดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะใน 2 ตัว Smart Cab p o w r o y Z Edition คันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวรถแคปอีกคันหนึ่งที่การใช้งานค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ เพราะว่าอะไรช่วงหลังๆมาเนี่ยคุณลูกค้าถามหาแคปใส่ตู้แคปใส่ข้อกันเยอะมาก แต่เรามีแต่แคปที่เป็นตัวรถเปล่า เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยแคปคันนี้เนี่ยเอาไปใส่ตู้ได้ไหมเฮ้ยแคปคันนี้เนี่ยเอาไปใส่คอกได้ไหมทุกอย่างทำได้หมดครับ ตามความต้องการหรือว่าในเรื่องของตัวการใช้งานของแต่ละท่าน ให้มันตรงให้มันตอบโจทย์ ตรงนี้ทางร้านเราทำแบบนี้ให้ได้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย พร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มให้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเพลาลอยแบบนี้ เราก็จะมีใบวิศวะรองรับให้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเนี่ยมันเกิน 8 แผ่น ถ้าเกิดเราไม่ให้กับคุณลูกค้าแบบนี้รับรองครับเสียค่าปรับไม่หวั่นไม่ไหวแน่นอน สุดท้ายเลยก็จะเป็นในเรื่องตัวราคาปี 20 คันนี้นะเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 599,000 บาท อันย้ำนะครับ 599,000 บาท ไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่มาคุยรายละเอียดกันได้เลย ถ้าเกิดดูเป็นตัวรุ่นนี้ไว้ มองหาเป็นตัวคันนี้ไว้ รีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนของตัวคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ และก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูอีกนั้นเดี๋ยวเราติดตามดูกันได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ